วันนี้ครับ Amane Kanata นางฟ้ากอริลลาที่น่ารักของพวกเราจากโฮโลไลฟ์รุ่นที่สี่ครับ ประกาศจบการศึกษาจาก hololive Production เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการประกาศที่สายฟ้าแลบมากในทุกคน ประกาศประมาณสองโมงครึ่งมั้ง แล้วผมมาเห็นพอดี แล้วก็ตอนสามโมงครับคานาตะเขาก็มีไลฟ์สดในช่องผมก็เลยไปดูตั้งแต่สามโมงถึงสามโมงครึ่งนะครับ เป็นคลิปชี้แจงเหตุผลในการออกนะครับในการ graduation ประกาศจบการศึกษานั่นเอง การในนั้นก็มีการพูดคุยหลายอย่าง เช่นปัญหาแบบมี factor หลายอย่าง หรือว่าหลังจากนี้จะทำอะไรนะครับ เป็นคลิปความยาวประมาณ สามสิบห้า นาทีนะครับทุกคน และพอคลิปจบปุ๊บผมก็มาทำคลิปนี้ทันที เป็นการสรุปคลิปนั้น ให้เพื่อนๆชาวไทยทุกคนฟังถึงปัญหาและเหตุผลของคานาตะนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหานั้นนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมเองก็เป็นโอชิของคานาตะเหมือนกันครับ เพราะว่าคานาตะโซนะครับเดบิวต์ด้วยการนำ PowerPoint มา Presentation แล้วก็เต้นโซรันนะครับ เป็นการเดบิวต์ที่แปลกประหลาดมากและถูกใจผมสุดๆนะครับทำให้ผมคอยติดตามคานาตะมาโดยเสมอ และอีกอย่างครับสิ่งที่ทำให้คานาตะครับโด่งดังขึ้นมาเพราะว่าการร้องเพลงของเธอครับเป็นสไตล์ที่มีเอกลักษณ์มาก ร้องเพลงที่ยากร้องเพลงที่เสียงต่ำแล้วก็ร้องเพลงออกมาได้ดุดันมากนะครับ และก่อนที่จะถึงวันนี้ครับวันที่สองธันวาคมนะครับ ช่วงหลังๆมาครับคานาตะครับก็โชว์สัญญาณหลายอย่างที่ออกบอกบอกตามตรงว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นสุขภาพทรุดโทรมหนักนะครับ ต้องเคยไปผ่าตัดเรื่องปัญหาเรื่องหู หรือว่าเพื่อนสนิทอย่างคิริวโคโค่ก็ graduation หรือว่าจบการศึกษาไปก่อนนะครับ และเธอก็บอกหลายอย่างเช่นหลังๆนะครับเธอต้องไปผ่าตัดเรื่องนิ่วเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องที่ว่าหนึ่งเดือนที่แล้วหรือเปล่านะครับ ที่เธอ stream ไปก็แสดงอาการบอกว่าไม่ค่อยดีไป อย่างเช่นร้องไห้กลาง stream เพราะว่าหลายๆอย่างมันหนักไปนะครับ และผมอ่านบทความหนึ่งที่บอกว่าคานาตะบอกว่าเมื่อก่อนนะครับ เราสามารถ talent นะครับ สามารถเข้าไปคุยกับยากูหรือว่าทานิโกะซังที่ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของอ่า Cover ได้โดยตรงนะครับ เมื่อก่อนคือทำได้เลยเข้าไปคุยเข้าไปหารือต่างๆ แต่ปัจจุบันครับพอรูปแบบของ Cover Corporation เข้าไปในตลาดหุ้นครับ มันก็มีขั้นตอนเข้ามาหลายอย่างทำให้คานาตะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่สามารถเข้าไปคุยกับทานิโกะหรือว่ายากูแบบโดยตรงได้อีกแล้ว ถึงจะพยายามคุยก็ต้องแบบว่ารอ schedule รอตารางให้มันตรง ซึ่งยากมากปัจจุบันคานาตะก็ยังไม่ได้คุยนะครับ นี่เป็นสัญญาณต่างๆที่ผมเห็นแล้วก็ผมอ่านมาก่อนที่จะถึงวันที่จบการศึกษาในวันนี้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงหรือว่าใครมีเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สุดท้ายนี้ครับผมจะพยายามแปลตัวคลิปที่คานาตะบอกเหตุผลในการจบการศึกษานะครับ แล้วก็หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการจบการศึกษาครั้งนี้หากผมแปลอะไรผิดก็บอกได้ในคอมเมนต์นะฮะยินดีรับฟัง เริ่มเลยนะครับ คือไลฟ์สดเนี่ย สามสิบห้า นาทีครับ ตอนผมเข้าไปก็มียอดวิวประมาณ ห้าหมื่น จนอีกไม่นานก็ถึง หนึ่งแสน วิวนะครับแสนวิวดูสด ทั้งๆที่เป็น live stream แบบบอกว่าสายฟ้าแลบแบบกองโจรนะครับ คือไม่ได้มี schedule ไว้ก่อน แต่คนก็ดูอยู่เยอะขนาดนี้ highest ก็ประมาณแสนสองครับที่คนดูเยอะที่สุด อย่างแรกครับสิ่งที่เธอพิมพ์แล้วก็ยืนยันอย่างแรกว่า ไม่ว่าจะพูดเกี่ยวกับการจบการศึกษานี้ยังไงครับ เธออยากให้พวกเราทุกคนครับใส่ลิงก์ของอาไกเรื่องที่เธอพูดนี้ไว้ด้วย เพื่อจะได้กันความเข้าใจผิดครับ ซึ่งผมก็จะใส่ไว้ใน description ของคลิปนี้ครับคือเผื่อใครอยากจะไปดู original นะฮะอย่างที่สองครับ เธอก็ขอให้ไม่มีการตัดต่อที่มันเป็นแนวแบบว่าใส่สีตีไข่แง่ร้ายนะครับ เพื่อให้แบบทุกอย่างเป็นกลางมากที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะแปลตรงๆนะครับ แล้วก็บอกความคิดเห็นของผม แต่ก็ไม่ตั้งใจจะให้เจตนาร้ายอะไรนะครับ และเธอก็บอกข้อมูลอีกว่าเธอจะจบการศึกษาอย่างเป็นทางการครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีนี้นะครับ ก็คือพวกเรายังเหลือเวลาที่จะสนับสนุนคานาตะโซอีก ยี่สิบห้า วันนะครับ ใครที่เป็นแฟนคานาตะก็สามารถไปดู live stream สามารถส่ง Super Chat และให้กำลังใจได้อีก ยี่สิบห้า วันเป็นการส่งท้ายนะครับ และเธอก็บอกว่า member talent คนอื่นๆที่เป็นเพื่อนเนี่ยเพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันครับ แปลว่าเธอไม่ได้มีแผนจะออกแบบว่าอาจจะมีแผนจะออกแต่ก็ไม่ได้บอกใครนะครับทำให้เพิ่งประกาศไปพร้อมกับว่าทางการไปเลยแบบ Official และให้เพื่อนๆครับรับรู้ไปด้วยกัน ซึ่งเธอก็มีแผนว่าหลังจากนี้ก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะ collab กับ vtuber คนอื่นๆให้มากสุดเท่าที่ทำได้นะครับ แน่นอนเธอจะเป็นคนพยายามทักไปแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามา collab ให้มากที่สุดส่งท้ายนะครับ แน่นอนว่ามันจะมีข่าวลือแปลกๆนะครับคานาตาบอกอย่างเช่นเรื่องการแบบว่าเกิดใหม่เป็นร่างใหม่ การแบบว่าแต่งงานคบกับแฟนมีชู้ ท้อง <laughs> หรือว่า burnout แล้วก็มีเรื่องกับพวก management คำตอบคือคานาตาว่าพวกนี้ไม่จริงสักอย่างนะครับ ห้ามไปใส่สีตีไข่เองคานาตาพูดจากปากว่าไม่จริงนะครับดังนั้นแล้วพวกเราก็อย่าไปคิดเองเออเองนะครับ คิดเองเออเองนะครับ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกนะผมดูแป๊บหนึ่งอ๋อ จากนี้ไปครับคานาตาก็จะบอก สาม สาเหตุครับ ที่ทำไมเธอถึงลาออกจากเอ่อ hololive ก็เหมือนว่าจบการศึกษาจากการเป็น Amane Kanata ครับ อย่างแรกครับคือ หน้าที่การงานครับของเธอมันหลากหลายเกินไปครับ เหมือนแบบว่างานมันเยอะกว่าที่เขียนไว้ใน เจ ดี Job Description นะครับบอกว่ารับรับคนตัดต่อวิดีโออย่างเงี้ย แต่เขาให้คุณทำแม่งหมดเลยตัดต่อจับกล้องถ่ายออกนอกสถานที่ขับรถอย่างเงี้ยมันคืออารมณ์ประมาณนั้นครับที่คานาตะจะสื่อก็คืองานมันเยอะกว่าขอบเขตที่ควรจะได้ครับ และมันทำให้ถึงปัญหาที่สองครับพองานมันเยอะกว่าที่ควรจะเป็น เธอก็อยากจะเอ่อ prioritize หรือคือแบบให้ความลำดับความสำคัญกับงานที่ได้รับมาจากฝั่ง management หรือฝั่งบริษัทให้มากที่สุดก่อน เธอแบบว่าทำให้สำเร็จอย่างเช่นเออสมมติสมมตินะ ผมว่าให้ถ่ายรูปแบบการ์ดดีๆ เธอก็พยายามทำโปรเจกต์นั้นให้มันดีที่สุดก่อน แล้วค่อยกลับมาดูแลเรื่องโปรเจกต์ที่ตัวเองอยากทำอย่างเช่นแบบว่าเพลงที่ตัวเองจะ cover เอ่อไลฟ์สดที่ตัวเองจะทำอย่างเงี้ย เธอก็ต้องค่อยกลับมาวางแผนครับ และทุกอย่างครับมัน lead ไปถึงเหตุผลข้อที่ สาม ที่เธอบอกครับก็คือเวลาของเธอครับมันน้อยเกินไปตาราง schedule ของเธอมันอัดแน่นเกินไปครับจนทำให้สุขภาพจิตและสุขภาพสุขภาพกายของเธอครับย่ำแย่ลงจนเธอคิดว่าเธอไม่สามารถจะ ทำรายการแบบว่า <laughs> ไลฟ์สดต่อไปได้เพราะว่าหลายอย่างมันอัดแน่นเกินไปนะครับมันหนักเกินจนเรียกว่าร่างกายไม่ไหวแล้วทำต่อไม่ไหวนี่คือสรุปเหตุสามเหตุผลหลักที่เธอออกนะครับ ทีนี้ครับนี่จะเป็นส่วนโซนสุดท้ายก่อนที่เธอจะปิด stream ครับเธอก็กล่าวขอบคุณและขอโทษส่วนตัวครับผมไม่อยากจะแปลเท่าไหร่เพราะว่ามัน emotional มากแบบว่ามันแบบโคตรซึ้งฟังไปน้ำตาไหลไปดังนั้นแล้วใครอยากจะฟังครับผมแนะนำให้ดู original เลยนะครับเพราะว่าเรื่องความรู้สึกคุณจะได้รับรู้แบบเหมือนที่ผมรับรู้ครับแบบความรู้สึกมาเต็มครับเพราะเธอพูดไปร้องไห้ไปครับเธอทั้งขอโทษและขอบคุณพวกเราที่อยู่มาตั้งแต่วันเดบิวต์หกปีเอ่อทุกอย่างที่หวังอยู่มันสุดยอดมากก็สุดท้ายครับเธอก็บอกว่าอยากจะ ทำกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยๆอยากจะทำจริงๆแต่มันไม่ไหวแล้วท่านเอง มีอีกเรื่องครับที่น่าสนใจคือคานาตะบอกว่าหลังจากนี้ไปก็จะไม่กลับชาติมาเกิดหรือคือจะไม่มาใน YouTube VTuber หน้าใหม่ไงจะไม่เปลี่ยนร่างไม่กลับมา ดำเนินกิจกรรมในฐานะ Amane Kanata หรืออะไรก็ตามครับเธอบอกว่ามีแผนที่จะหางานทั่วไปนอกจากนอกวงการ entertainment นอกวงการบันเทิงครับอาจจะเป็นแบบงานออฟฟิศทั่วไปอย่างนี้และเธอก็บอกว่าไม่ต้องตามหานะไม่ต้องตามหา Amane Kanata อีกแล้วขอให้ทุกคนโชคดีครับ Amane Kanata จากนี้ไปก็จะกลายเป็น นางฟ้าธรรมดาธรรมดาที่ทำงานบางทีอาจจะเดินสวนกับคุณสักวันหนึ่งในเมืองก็ได้แต่นั่นแหละเธอก็เป็นแค่คนธรรมดาแล้วดังนั้นอันนี้คุณคิดยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันสุดท้ายครับก็ขอบคุณทุกอย่างจริงๆนะครับ Amane Kanata ผมก็จะไปฟังเพลงย้อมใจสักหน่อยสำหรับการเดบิวต์ที่หกปีที่ผ่านมาครับเวลาผ่านไปเร็วจริงๆแล้วก็ แล้วเจอกันใหม่ครับ Amane Kanata อาจจะเดินสวนในเมืองสักวันก็ได้บ๊ายบาย